สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเพียรามใช่ไหมครับบ้านพญารามนะครับอำเภอ
ยารา เมือง
เมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้มาทำไมทำไมต้องมาทำไมต้องมาหาที่นี่ทำไมต้อง มาที่พญารามนะครับก่อนอื่นพอดีเราเห็นผลิตภัณฑ์นะครับก็เลยเนี่ยครับ
ค่ะนี่อันนี้
ผลิตภัณฑ์
โลชั่นค่ะ
อันแรกครับอันแรกคืออะไรครับ
อ่ะอันนี้คือโลชั่นโปรตีนทำจากโปรตีนไหมค่ะของบ้านพญาราม
โอ้จากโปรตีนไหมนะครับ
ค่ะทำจากโปรตีนไหม
โอ้บ้าน
เส้นไหมหัวเลยค่ะต้มเอาโปรตีนเลยค่ะคือเราเลี้ยงไหมไม่ได้ใส่ยาใส่อะไรคือปลอดสาร
อ๋อครับ อ๋อครับ
แบบธรรมชาติค่ะเราเลี้ยง
อืมเป็นอะไรนะอันนี้ โลชั่นอืม
โลชั่นค่ะ ทำจากโปรตีนอันนี้
อันนี้เป็นสบู่ค่ะ
ครับถัดมาครับ
สบู่ก้อนค่ะ
เป็นสบู่เนาะ
ก้อนค่ะ เป็นสบู่ก้อนโปรตีนไหมค่ะ
อ๋อ โอ้ผลิตจากโปรตีนไหมเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะโปรตีน
โอ้ครับสบู่โปรตีนไหม ต่อมาเป็นอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นสบู่เหลวค่ะ
อ๋อสบู่เหลวกดได้เลยเนาะมีหัวปั๊ม
แบบปั๊มค่ะแบบหัวปั๊ม
อ๋อใช้แล้วผิวดี
เออผิวเนียนค่ะ
ผิวเนียนเนาะอ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็ซึมเข้า
นุ่มเพราะว่า
ครับอันนี้
ง่าย
เคยใช้แล้วอันนี้เป็น
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็น
โลชั่นโลชั่นสกัดจาก
อันนี้แบบหัวปั๊มค่ะ
แบบหัวปั๊ม
เมื่อกี้แบบเป็นแบบหลอดนะคะมีสอง
แบบหลอด
อ๋อเป็นโลชั่นเหมือนกัน
อย่างค่ะลืมแนะนำค่ะ
อ๋อ
ใช้แล้วก็ซึมง่ายค่ะ
อ๋อซึมซับเข้าง่าย
จ้า
ผลิตจาก
อันนี้คือโปรตีนไหมไอ้คือเส้นไหมเส้นนอกเปลือกนอก
ไป
อ๋
ที่ต้มเอา
สกัด
อ
โปรตีนนะคะ
อ๋อครับผม
จ้า
โอ้
เป็นเขาเรียกว่าไหมไหมหัวเนาะ
ไหมหัวจ้าเปลือกนอกก็ได้ไหมหัวก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ เนี่ยแหละถ้าหากว่าสนใจผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ต่อได้
ได้ที่หมู่บ้านพญารามเลยค่ะจากประธานพญารามอะค่ะ
กับประธาน
เพจอะไรนะครับ
เพจ ชุมชนวิถีพญารามค่ะ
ชุมชนวิถีพญารามนะครับเนี่ยก็ฝากติดตามเพจชุมชนวิถีพญารามนะครับก็มีทั้งสบู่นะครับมีทั้งโลชั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสบู่เหลวนะครับเนี่ยครับผม
ครีมก็มีนะคะ
ครีมก็มีนะครับ
ครีมทาหน้า
อ๋อ นี่เลยฝากไว้แล้วก็ฝากเข้าไปดูในเพจ อะไรนะครับ
นะจะเพิ่งนะคะณวิถีพญารามอะค่ะ
อ๋อนวัดวิถี
โอท็อปณวิถีพญาราม
พญารามเนาะอ่าหรืออะไรครับ
หรือหรือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรกลุ่มเลี้ยงไหมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านพญาราม
วิสาหกิจชุมชนพยา
ป๊าดคือซื้อยาวแต่เพจเนาะป๊าดโถโอเคครับผมครับ
แล้วก็กับกลุ่มก็เออ
ครับอีกตัวก็มีเหรอครับ
อันนี้สบู่
เออ
อันนี้คืออะไรครับ
สบู่ค่ะ สบู่ค่ะ
ใส่กล่อง
สบู่นะครับ
อ่า
โอ้มี
เราพัฒนาแพ็กเกจจาก แบบนี้มาเป็นอย่างนี้
อ๋อพัฒนาแพคเกจจิ้งครับ
ตัวนี้จะเป็นลูกหม่อน ตัวนี้จะเป็น เรียกว่าอะไร
เป็นเป็นเส้น
ค่ะ
โปรตีนไหม
ไหม
โปรตีน
เส้นไหม
โปรตีนจากเส้นไหม
ค่ะ
โอ้โห
ดูที่สีค่ะสีสีม่วงก็คือจะเป็นลูกอันนี้ก็จะเป็นโปรตีนจากเส้นไหม
มีหลายหลายกรัมหลายขนาด
อ๋อสุดยอดเลยครับนี่แหละครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่น่าใช้น่าลองนะครับ
ได้นะคะ
ก็อย่าลืมติดตามนะครับเพจที่ชุมชนพญารามนะครับมี โอท็อปแปดดาวก็ว่าได้นะครับเนี่ย <laughs> นะครับโอเคครับขอบคุณมากมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอสัก